สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ หน่วยเรียนรู้ที่สี่นะคะ ตอนที่สามแล้วนะคะ เรื่องของวัฒนธรรมน่าอยู่วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องของภาษาไทยนะคะ ใน ในวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ซึ่งในตอนที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารไปแล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ได้ทำความรู้จักเรื่องของพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่สามารถเอามาประกอบอาหาร แล้วก็สมุนไพรไทยที่เป็นยารักษาโรคนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นชาติต่างๆจึงสร้างภาษาและอักษรขึ้น เมื่อปีพศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันแปดร้อย ยี่สิบหก เนี่ย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยได้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยในปัจจุบันและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ คนไทยใช้ภาษาไทยเนี่ยบอกเล่าหรือบันทึกเรื่องราวต่างๆสืบต่อกันมา นักเรียนก็เช่นกันนะคะ เราก็ควรอนุรักษ์ภาษาไทย โดยการเขียนหรือพูดสื่อสารด้วยคำที่สุภาพไพเราะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมในการใช้ภาษาของคนไทยนั่นเองนะคะ อ่า นี่คือเป็นภาพพ่อขุนรามคำแหงนะคะ แล้วก็อีกด้านซ้ายเนี่ยเป็นศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ เด็กๆมาดูเรื่องของประเพณีในชุมชนกันต่อนะคะ ที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ ประเพณีหมายถึงอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ประเพณี เป็นสิ่งที่นิยมสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนที่เอื้อประโยชน์ในกับให้กับสังคม ประเพณีที่สำคัญเนี่ยมีหลายประเพณีนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักประเพณีอะไรบ้างคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหม เช่นประเพณีอะไรคะ ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่ เป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะในสมัยก่อน เริ่มในวันที่ สิบสาม เมษายนเรียกว่าวันมหาสงกรานต์นะคะ วันที่สิบสี่เมษาเรียกว่าวันเนา และวันที่สิบห้าเมษาซึ่งเป็นวันสุดท้ายเขาเรียกว่าวันเถลิงศก ในวันสงกรานต์คนไทยส่วนใหญ่จะไปไหนคะ ไปวัดแล้วก็กลับบ้านไปหาใครคะ หาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อไปทำอะไรถ้าไปวัด ไปทำบุญตักบาตร ส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทราย ปล่อยนกและก็ปล่อยปลานะคะ นี่คือประเพณีของคนไทย นอกจากนี้ยังมีการเล่นสาดน้ำและก็รดน้ำขอพรจากปู่ย่าตายาย แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะคะ ประเพณีสงกรานต์เนี่ยแสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมเรื่องของการเคารพและมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ เห็นไหมคะ แต่ว่าสองปีแล้วใช่ไหมคะที่เราไม่ได้จัดกิจกรรมประเพณีวันสงกรานต์เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะ ถ้าเราไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็อาจจะเป็นแหล่งเชื้อชื้อ อ่า แหล่งอะไรคะ อ่า แหล่งแพร่เชื้อได้ เพราะว่าโดนน้ำใช่ไหมคะ อ่า โดนมือสัมผัสกันอะไรอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นมีการงดสองปีแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์นะคะ ถ้ามีการจัดกิจกรรมก็ ก็เด็กๆก็เป็นไงคะ สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรม รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ของเรานะคะ ผู้ใหญ่ที่ควรเคารพหรือการส่งน้ำพระก็ได้นะคะ อ่า สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนเบื่อ เด็กๆก็สามารถไปอ่านทบทวนได้เลยในหน้า หน้าเท่าไหร่หน้า ห้าสิบเก้า จนถึงหน้า หกสิบเอ็ด นะคะ เรื่องสองเรื่องสองอย่างก็คือภาษาไทยกับเรื่องของประเพณีในชุมชนนะคะ ประเพณีสงกรานต์ที่คุณครูเสนอในวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ